อาจารย์คะ อาจารย์เป็นไงบ้างคะ อาจารย์คะ
เออมันจะไม่ดูนั่งรถเมล์
อาจารย์ทางนี้ค่ะ
เดี๋ยวต้องรอมั้งเดี๋ยวให้พูดแต่ก็ขอบคุณทุกอย่างนะครับทุกอย่างก็ การก่อตั้งการเลือกตั้งก็เป็นไปได้เรียบร้อยดีนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวมาแวะไปเยี่ยมทีมงานข้างบนก่อนนะครับ
อาจารย์พร้อมประกาศชัยชนะได้เลยไหมครับ
โอ้ยังครับยังครับเดี๋ยวขอดูข้อมูลก่อน
อาจารย์หายเหนื่อยไหมคะอาจารย์
ยังไม่เห็นเลยเพราะว่าผมมารถไฟฟ้ายังไม่ได้ดูไม่รู้เท่าไหร่ตอนนี้
อาจารย์คะพอเห็น
อาจารย์คาดหวังคะแนนจะถึงล้านไหมครับเกินล้านไหมครับ
ไม่ทราบเหมือนกันเดี๋ยวต้องดูตัวเลขข้างบนก่อนครับประเมินกันอยู่
อาจารย์พอเห็นผลเป็นอย่างนี้แล้วอาจารย์หายเหนื่อยแท้พร้อมๆกับทีมงานเลยไหมคะเพราะวันนี้ทุกคนก็รู้สึกดีอกดีใจมาก
คือผมว่าตัวเลขเนี่ยมันคือสิ่งที่ประชาชนพูดอ่ะ
ค่ะ
ผมว่าเราก็ต้องน้อมรับ แล้วก็ต้องทำให้ดีที่สุดครับ
อาจารย์อยากจะพูดอะไรกับประชาชนสักหน่อยไหมครับคนที่เลือกอาจารย์ชัชชาติวันนี้ครับ
ส่วนตัว
ผมถ้าอยากจะพูดคือทั้งคนที่เลือกและคนที่ไม่เลือก
เอาเลยเอาคนที่เลือกก่อนได้ไหมฮะ
คือ ผมว่าต้องพูดเหมือนกันหมด เราก็ไปพร้อมจะทำงานให้ทุกคนครับ
ได้ฮะ
เหมือนกันครับแล้วก็ทำให้เต็มที่แต่ต้องไปดูสุดท้ายนะว่ายังไม่รู้ว่าได้ทำหรือเปล่าแต่ว่า เลือกหรือไม่เลือกไม่ต่างกันครับต้องทำเต็มที่สำหรับทุกคนครับ
คะแนนณเวลานี้จะสบายใจหรือยังคะ
ไม่รู้สึกเลยยังไม่รู้เท่าไหร่นะ ก็ไม่เป็นไรหรอกก็ทำเต็มที่ได้ก็ทำไม่ได้ก็ไม่ทำแค่นั้นแหละไม่ได้รู้สึกทุกข์ใจหรือไม่สบายใจอะไรครับ
ค่ะ
อาจารย์พร้อมที่จะประกาศรองผู้ว่ารวมไปถึงทีมงานบนเวทีวันนี้เลยไหมครับ
เดี๋ยวกลับมาใหม่ ขอดูภาพรวมก่อนครับ
ครับ
ได้ผมว่า2 วันนี่ก่อนวัน2 วันเนี่ยครับ
อาจารย์จะให้ความมั่นใจกับคนกรุงเทพได้ยังไงว่าหลังจากวันนี้คนกรุงเทพจะไม่ถูกทอดทิ้งครับ
ก็ผมก็พูดมาตลอดครับ
ว่ายังไงดีฮะขออีกสักครั้งได้ไหมฮะ
ว่าก็ไม่ทอดทิ้งผมเราต้องลงไปเจอประชาชนอยู่แล้วครับเพราะว่าเราเป็นคนที่ต้องไปรับใช้ประชาชนเดี๋ยวรอคะแนนก่อนครับ
คะแนนค่อนข้าง
ชนะวันนี้
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ทิ้งห่างมากค่ะอาจารย์คะแนนค่อนข้างทิ้งห่างมาก นะคะก็เป็นบรรยากาศนะคะที่ คุณชัชชาตินะคะก็เดินทางมาถึงสเตวันนะคะได้พบกับทีมงานนะคะให้สัมภาษณ์สั้นๆนะคะคุณผู้ชมบอกว่าณเวลานี้ก็อาจจะ รู้สึก
ครับเดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะครับขออนุญาตนะครับ
ค่ะเดี๋ยวจะขอไปคุยกับทีมงานก่อนนะคะอาจารย์บอก
ขอบคุณครับพี่ๆครับ เดี๋ยวอาจารย์มีแถลงหนึ่งครั้งนะครับขออนุญาตครับขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวมีแถลงหนึ่งครั้งนะครับ
นะคะอาจารย์เข้าไป อาจารย์คะอาจารย์อาจารย์อาจารย์คะ โอเค
ขอบคุณครับพี่
นะคะเราก็
เลือดนักข่าวนี้แบบสุดยอดเลย
อะไรค่ะ โอ้นั่นฉันต้องถือสองจอเลยนะคะ
สุดยอดสุดยอด
มากันค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อกี้นะคะ
อาจารย์มารถไฟฟ้าเหรอ
รถไฟฟ้า
เอาแขวนจออย่างนี้เลยนะคะ คุณชัชชาตินะคะได้โอ้เดี๋ยวนะมันขึ้นสติ๊กเกอร์รูปหน้าอยู่แป๊บนึงโอ๊ย นะคะ ทางมัวทีเดียวแป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะ ขอโทษค่ะคุณผู้ชม นะคะ เมื่อกี้ไมค์หลุดขอโทษนะคะคุณผู้ชมเมื่อสักครู่คุณชัชชาติสิทธิพันธ์เดินทางมาถึงที่สเตเดียมวันนะคะซึ่งเป็นจุดที่มารอลุ้นผลคะแนนนะคะโดยมีทางเพื่อนชัชชาติแล้วก็กลุ่มต่อช่วยถือพี่หน่อย โอเค อ่ะฮะ ก็ คุณชัชชาตินะคะให้สัมภาษณ์เพียงสั้นๆเมื่อสักครู่นะคะก็มาถึงก็มีกลุ่มเพื่อนชัชชาติก็มาแสดงความยินดีนะคะหลังจากที่คะแนนนั้นมีคะแนนนำมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะแล้วก็คุณชัชชาติเองนะคะบอกว่าตอนนี้คงพูดได้แค่สั้นๆก่อนว่า อาจจะขอทำเต็มที่แต่ยังพูดประกาศชัยชนะไม่ได้นะคะเพราะว่าต้องรอคะแนนทั้งหมดก่อนนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคือตอนนี้ก็นับไปได้แค่บางส่วนเท่านั้น อ๋อคุณชัชชาตินั่งรถไฟฟ้ามานะคะทีมงานมาบอกนะคะว่าคุณชัชชาตินั่งรถไฟฟ้ามานะคะแล้วก็จากคะแนนนะคะที่มีการรายงานผลกันอย่างไม่เป็นทางการคุณชัชชาตินะคะมีคะแนนนำอยู่นะคะคะแนนเรียลไทม์ที่เราได้รายงานผ่านหน้าจอนะคะของ The Reporters ในเวลานี้เป็นคะแนนที่รวมจากขององค์กรสื่อ คุณชัชชาตินะคะนำอยู่นะคะเดี๋ยวเรารอดูขอดูจอตรงนี้นะคะเดี๋ยวกลับจอมาในส่วนของ ผลนะคะการรายงานแบบเรียลไทม์ในระหว่างนี้เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศนะคะที่สเตเดียมวันค่ะคุณผู้ชม นะคะ ในขณะที่ เราเห็นบรรยากาศเพื่อนชัชชาติที่มารอนักแสดงความยินดีในเวลานี้นะคะในขณะเดียวกัน การรายงานผล นะคะนับไปนะคะการรายงานแบบเรียลไทม์ขององค์กรสื่อเนี่ยนะคะก็จะมี คุณชัชชาตินำอยู่นะคะอันดับหนึ่งนะคะนับไป 26% ก็คือ 171,240 คะแนนนะคะ อันดับ2คุณวิโรจน์ 33,930 คะแนนนะคะแล้วก็อันดับ3คุณสุชัชวี 33,337 คะแนนคุณสกลที 30,000 นะคะ420 คะแนนแล้วคุณอัศวินอันดับ5นะคะ 26,599 คะแนนค่ะนั่นก็ทำให้ตอนนี้บรรยากาศที่สเตเดียมวันนะคะคุณผู้ชม เต็มไปด้วยบรรดากลุ่มเพื่อนชัชชาตินะคะที่มารอแสดงความยินดีรวมถึงสื่อมวลชนนะคะที่มา เกาะติดนะคะการนับคะแนนและก็การรายงานผลมีการขึ้นจอรายงานกันแบบนี้ด้วยนะคะคะแนนแบบเรียลไทม์นะคะที่ขึ้นมาในเวลานี้คุณชัชชาติเนี่ย 179,543 คะแนนเลยนะคะ คุณชัชชาติบอกว่าแม้คะแนนนำอันดับหนึ่งแต่ยังไม่ขอประกาศชัยชนะนะคะขอคุยกับทีมงานก่อนที่จะมีการแถลงข่าวก็มีการจัดเตรียมสถานที่การแถลงข่าวไว้นะคะ ที่นี่นะคะที่สเตเดียมวันนะคะก็จะเห็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ สื่อให้เข้าที่นะคะ น่าจะอีกนานนะคะโอเคค่ะ ตอนนี้ที่สเตเดียมวันนะคะก็สื่อมวลชนจำนวนมากจะรอนะคะ โทษนะคะ จะรอคุณชัชชาตินะคะมาแถลงข่าวนะคะแล้วก็ ส่วนบรรยากาศที่นี่นะคะก็จะเห็นเนี่ยนะคะมีกลุ่มเพื่อนชัชชาติมาจำนวนมากเลยนะคะ แล้วก็คุณผู้ชมคะในส่วนของการรายงานการนับคะแนนนะคะเรามีผู้สื่อข่าวของเราที่รายงานอยู่แต่ละจุดตอนนี้หน่วยเลือกตั้งของคุณณัฐพรไส้จำปานะคะเป็นไงบ้างแล้วคะคุณณัฐพรคะ
ก็กำลังอยู่ระหว่างการรวมคะแนนนะคะในส่วนของว่าค่ะ นับเสร็จแล้วแต่ว่ายังรวมคะแนนไม่เสร็จนะคะจริงๆไม่สามารถมองเห็นว่าตอนนี้คะแนนคือกี่คะแนนเพราะว่าค่อนข้างที่จะอยู่ไกลมากๆเลยค่ะ แต่ว่านับแน่ๆก็คือ
ค่ะ ส่วนที่นี่นะคะคุณผู้ชมก็จะเห็นนะคะว่ากลุ่มเพื่อนชัชชาติที่มารอก็เริ่มมีการนำเก้าอี้มาตั้งเพิ่มมากขึ้นนะคะเป็นไงบ้างคะเอาอาจารย์เอกชัย เป็นไงคะอาจารย์ตอนนี้ น่าจะนำอยู่ไหม ฮะเอา หน้าเหมือนอาจารย์โทษทีค่ะหนูก็จำผิดนะคะแต่เป็นทีมเพื่อนชัชชาติใช่ไหมคะ ตอนนี้สบายใจหรือยังคะคะแนน นะคะค่ะขอบคุณคุณพรหม น้องพรหมสวัสดีค่ะเดี๋ยวจะเสียบถือเดี๋ยวพี่จะคุยเองนี่ นะคะ น้องพรหมนะคะ เดี๋ยวจะไป
ให้ปิดแฟลชปิดแฟลช
ค่ะ ค่ะได้ค่ะนะคะโอเคนะคะก็มีหลายคนที่มารอแสดงความยินดีกับคุณชัชชาตินะคะ คะแนนที่ขึ้นมานี่เกือบจะ 200,000 คะแนนแล้วนะคะ ค่ะคุณผู้ชมคะต้องขออภัยคุณผู้ชมนะคะวันนี้รู้สึกว่า เราต้องอัปเดตกันในหลายๆส่วนด้วยกันนอกจากดิฉันอยู่ที่สเตเดียมวันนะคะที่รายงานความเคลื่อนไหวของคุณชัชชาติสิทธิพันธ์แล้วนะคะเรายังมีผู้สื่อข่าว reporter ของเรานะคะรายงานอยู่ทุกจุดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นที่คุณสุชัชวีนะคะคุณวิโรจน์ซึ่งตอนนี้มีคะแนนนำอันดับ2คุณสุชัชวีนะคะอันดับ3คุณสกลทีอันดับ4คุณอัศวดีอันดับ5เลยนะคะถ้าจาก คะแนนแบบเรียลไทม์ที่มีการรายงานผลกันนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะเราจะกลับมาที่สเตเดียมวันค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่ทางคุณชัชชาตินะคะได้คุยกับทีมงานแล้วเสร็จก็จะมาแถลงข่าวบริเวณจุดนี้นะคะคุณผู้ชมก็มาติดตามได้จาก The Reporters อีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งขณะนี้ เราก็จะมีการรายงานผลการ นับคะแนนนะคะ อยู่อีกจุดหนึ่งเหมือนกันนะคะเดี๋ยวฉันขอตั้งกล้องอะไรให้มันเรียบร้อยก่อนนะคะแล้วก็จะได้รายงานให้คุณผู้ชม รับชมกันแบบชัดๆแต่ว่าระหว่างนี้ที่นี่ยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรนะคะเราจะกลับมาอีกครั้งก่อนที่คุณชัชชาติจะมาแถลงข่าวก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชมคะเพราะว่าตอนนี้ผลการนับคะแนนเนี่ยเกือบจะแตะ 200,000 คะแนนแล้วนะคะนับไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว อ้าวคุณชัชชาติขึ้น 200,000 แล้วนะคะ นะคะ ก็ 200,000 ก็จะมีเสียงนะคะแสดงความยินดีกันขึ้นมานะคะสำหรับคะแนนที่ ได้ขึ้นมา 200,000 คะแนนนะคะแล้วก็คุณสุชัชวีเนี่ย 38,129 คะแนนคุณวิโรจน์ 38,032 คุณสุชัชวีนำขึ้นมาเป็นอันดับ 2 แล้วนะคะส่วนคุณวิโรจน์ตกเป็นอันดับ 3 คุณธนี 34,000 นะคะและคุณอัศวิน 30,026 คะแนนนะคะ ค่ะ
ถ่ายทอดผลคะแนนการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการประมาณ 8% นะครับ
เดี๋ยวก็ เราจะมาดูรายงานเรียลไทม์อีกครั้งหนึ่งนะคะขอกลับ
การเลือกตั้งแบบเป็นทางการแบบ 8% นะครับซึ่งขณะนี้
จอมา รายงาน
ชาติก็กวาดไปกว่า 200,442 คะแนนนะครับรองลงมาซึ่งตอนนี้แซงคุณวิโรจน์มานะครับก็คือคุณสุชัชวีเมื่อสักครู่นี้ที่การปรับเปลี่ยนนะครับท่านผู้ชม
โอเค ตรงนี้เขาพักแล้วเหรอ
อาจารย์ชัชชาตินะครับก็
เสร็จแล้วผลรายงานใช่ไหมครับ
ปรับ 201,771 คะแนนนะครับส่วนคุณวิโรจน์ลักขณาอดิศรจากพรรคก้าวไกล
น่าจะจบตรงนี้แล้วมั้ง
นะครับกวาดคะแนนไปกว่า 38,000
เดี๋ยวค่อยขึ้นใหม่ โอเคค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาติดตามที่นี่กันต่อนะคะแล้วก็ ในระหว่างนี้ที่เรารอคุณชัชชาตินะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวที่พรรคก้าวไกลนะคะรวมถึงที่พรรคประชาธิปัตย์คะแนนคุณสุชัชวีตีขึ้นมาเป็นอันดับ 2คุณวิโรจน์ตกเป็นอันดับ 3นะคะแล้วก็ทางด้านของคุณสกลที
ก็จะมีการขึ้น
คะแนนนั้นก็ค่อนข้างที่สูสีนะคะอันดับ 2กับอันดับ 3คือคุณวิโรจน์กับคุณสุชัชวีนี่ไล่เลี่ยกันมากนะคะ 38,609 38,510 โอ้โหสลับกันสวิงขึ้นมานะคะแล้วก็คุณชัชชาติเนี่ย 22,000 นะคะ คุณสกลที 35,000 นะคะโอ้โหสนุกกันทีเดียวนะคะ เอาละค่ะ ยังไงเพื่อให้คุณผู้ชมจะได้ติดตามข่าวกันนะคะ ทันทีที่คุณชัชชาติมาแถลงเดี๋ยวเราจะกลับมาที่นี่ที่สเตเดียมวันกันอีกครั้งนะคะ แต่ก็ไม่อยากจะทิ้งคุณผู้ชมนะคะที่ชมอยู่ตอนนี้ไปเลยเหมือนกันนะคะ แต่ว่า ในระหว่างนี้เดี๋ยวจะให้คุณ พุทธิพงศ์นะคะพาไปดูบรรยากาศนะคะแล้วก็เดี๋ยวฉันจะกลับมาพร้อมกับการรายงานคะแนนอย่างไม่เป็นทางการด้วยนะคะ เมื่อกี้ได้ภาพที่มาถึงไหม
มาถึงได้เลย
ส่งไปก่อนไหม
ได้ผมต่อจะหาโอกาสส่งมา
เดี๋ยวก็ ใช่น้องรับต่อ
เนี่ยพี่แอม
โอเค ส่งอัปเดตไปก็ได้ไป
ได้ครับ
ที่ถือนี่
เดี๋ยวต่อมาครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวยังไงพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวจะกลับมาติดตามพร้อมกับผลรายงานคะแนนอย่างไม่เป็นทางการด้วยนะคะเดี๋ยวกลับมาใหม่นะคะครู่เดียวค่ะ